ถ้าใช้แอปจดนะคะ มันก็ทำให้สนุกแล้วก็มีประโยชน์มากๆค่ะ แล้วก็จะทำให้เราสนุกกับการจดและจดจำได้ดีค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นที่หนูจดเอาไว้ค่ะ มีการตกแต่งใส่รูปภาพแล้วก็ไฮไลท์ข้อความที่สำคัญด้วยค่ะ การที่จะทำให้สมองเราจดจำได้ดีนะคะ นั่นก็คือการที่เราจดแล้วก็อ่านออกเสียงนั่นเองค่ะ เพราะว่าการที่เราอ่านออกเสียงเนี่ยมันจะทำให้สมองของเรานั้นจดจำว่าเราเนี่ยพูดคำว่าอะไรออกไปบ้าง ส่วนการที่เราเนี่ยจดนะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยกลับมาอ่านได้เรื่อยๆ ไม่ว่าจะอนาคตหรือว่าตอนไหนก็ตามนะคะ ซึ่งการจดเนี่ยจะให้เรากลับมาย้อนดูได้เรื่อยๆ โดยเฉพาะก่อนจะสอบ เช่นนั่งรถไปโรงเรียนเพื่อที่จะไปสอบ แม้ก็เก็บเอาไว้ให้น้องๆหลานๆอ่านไว้ในอนาคตได้ค่ะ ตัวอย่างของในคลิปนะคะ ก็จะเป็นการให้หนูเนี่ยได้ทำการจดเอาไว้ ซึ่งการที่เราจะจดจำได้ดีเนี่ยมีอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือการที่เราฝึกทำค่ะ ตรงนี้นะคะ ส่วนตัวหนูขอไม่อธิบายมากค่ะ เอาเป็นว่าอาจจะต้องฝึกทำเยอะๆค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยอาจจะจดจำวิธีการทำได้ไม่ชัดเจนนะคะ ส่วนตัวนะคะ หนูจะจดแค่วิชาที่ไม่ถนัดค่ะ เช่นวิชาคณิตศาสตร์ หรือว่าภาษาอังกฤษค่ะ เพราะว่าสองวิชานี้เนี่ยหนูไม่ถนัดแล้วก็ไม่แข็งทำให้ต้องจดเยอะๆ ในคลิปที่หนูจดวิชาภาษาไทยเนี่ย เนื่องจากว่าตอนนั้นนะคะ หนูไม่ถนัดภาษาไทยเท่าไหร่ แล้วก็ไม่เข้าใจเป็นบางส่วน ก็เลยทำให้หนูต้องจดเพิ่มเติมนิดหน่อยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ตรงนี้เนี่ยหนูถนัดมากๆ แต่ว่าที่หนูจดลงไปเนี่ยเป็นตอนที่หนูไม่ถนัดเท่าไหร่ เป็นเรื่องที่หนูไม่ค่อยเก่ง ทำให้หนูต้องฝึกทำเยอะๆ จะได้ถนัดในเรื่องนี้ขึ้น ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะนำเรื่องที่หนูสอนเนี่ยไปทดลองใช้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ